ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดแก้ไขเพิ่มเติมจนถึงปัจจุบันนะครับในหมวดที่แปดคณะกรรมการสภาท้องถิ่น ข้อหนึ่งร้อยสามคณะกรรมการสภาท้องถิ่นมีสองประเภทวงเล็บหนึ่งคณะกรรมการสามัญประกอบด้วยสมาชิกสภาท้องถิ่นมีจำนวนไม่น้อยกว่าสามคนแต่ไม่เกินเจ็ดคน วงเล็บสองคณะกรรมการวิสามัญ ประกอบด้วยสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบุคคลที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นมีจำนวนไม่น้อยกว่าสามคนแต่ไม่เกินเจ็ดคน กรณีองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุคคลที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นคณะกรรมการวิสามัญทั้งคณะไม่ได้นะครับ วรรคต่อมาในการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญของสภาเทศบาลนายกเทศมนตรีมีสิทธิ์เสนอชื่อผู้เป็นหรือมิได้เป็นสมาชิกสภาเทศบาลเพื่อให้สภาเทศบาลแต่งตั้งเป็นกรรม กรรมการวิสามัญได้ไม่เกินหนึ่งในสี่ของจำนวนกรรมการวิสามัญทั้งหมด ต่อมาในข้อหนึ่งร้อยสี่คณะกรรมการสภาท้องถิ่นมีหน้าที่กระทำกิจการหรือพิจารณาสอบสวนเรื่องใดๆอันอยู่ในกิจการของสภาท้องถิ่นแล้วรายงานต่อสภาท้องถิ่น วรรคต่อมาสภาท้องถิ่นอาจแต่งตั้งคณะกรรมาธิการ สภาท้องถิ่นอาจแต่งตั้งคณะกรรมการวิสามัญเพื่อพิจารณากิจการของสภาท้องถิ่นเป็นกรณีพิเศษนะครับ ในข้อหนึ่งร้อยห้าภายใต้บังคับข้อหนึ่งร้อยสามและข้อหนึ่งร้อยสี่สภาท้องถิ่นมีอำนาจเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือบุคคลที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นเป็นคณะกรรมการสภาท้องถิ่นชุดต่างๆตามความจำเป็นแก่กิจการในหน้าที่ของสภาท้องถิ่นดังนี้วงเล็บหนึ่งคณะกรรมการสามัญประจำสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด วงเล็บสองคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุม วงเล็บสามคณะกรรมการแปรยติร่างข้อบัญญัติ วงเล็บสี่คณะกรรมการอื่นๆตามที่สภาท้องถิ่นเห็นสมควร วรรคต่อมาถ้ามีความจำเป็นคณะกรรมการแต่ละคณะ อาจตั้งคณะอนุกรรมการพิจารณารายละเอียด ในกิจการซึ่งเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการสภาท้องถิ่นแล้วเสนอรายงานต่อคณะกรรมการสภาท้องถิ่นเพื่อพิจารณา ข้อหนึ่งร้อยหก กรรมการสภาท้องถิ่นพ้นจากตำแหน่งหน้าที่เมื่อ วงเล็บหนึ่ง ลาออกโดยยื่นหนังสือลาออกต่อประธานสภาท้องถิ่น วงเล็บสอง ตาย วงเล็บสาม สมาชิกภาพของสมาชิกสภาท้องถิ่นของผู้นั้นสิ้นสุดลง วงเล็บสี่ เลือกคณะกรรมการสภาท้องถิ่นขึ้นใหม่ หรืองานที่ได้รับมอบหมายเสร็จสิ้นลง วงเล็บห้า สภาท้องถิ่นมีมติให้พ้นจากหน้าที่ ต่อมาในข้อหนึ่งร้อยเจ็ด ภายใต้บังคับข้อหนึ่งร้อยสาม วิธีเลือกคณะกรรมการสภาท้องถิ่น ให้สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น เสนอชื่อสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือบุคคลที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วแต่กรณี ในกรณีที่สมาชิกสภาท้องถิ่นเป็นผู้เสนอ ต้องมีสมาชิกสภาท้องถิ่นรับรองไม่น้อยกว่าสองคน ส่วนกรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่นเป็นผู้เสนอไม่ต้องมีผู้รับรองนะครับ วรรคต่อมาการเสนอชื่อให้เสนอได้โดยไม่จำกัดจำนวน เว้นแต่ที่ประชุมมีมติเป็นอย่างอื่น และให้นำวิธีการเลือกตามข้อ สิบสอง มาบังคับโดยอนุโลม